ก็เราจะมาถึงเวลาที่เราจะมา สุ่มผู้โชคดีแล้วนะฮะ คือเราก็ลงคลิปไปเมื่อวานนะ แต่ตื่นเช้ามาดูเนี่ย ผมก็ได้ทำการกินข้าวอาบน้ำมาดูโทรศัพท์แล้วผมก็ได้เห็น
แฟบ
สิ่งสิ่งหนึ่งนั่นคือคอมเมนต์ท่านผู้ชมนะฮะ7คอมเมนต์นะฮะโอ้โห สุดยอด แล้ว
อีพอตเตอร์อยากแดก
มันก็ ตรงกับที่ผม ตั้งไว้เลยว่าต้องครบ7คนนะ ถึงเราจะมาสุ่มกัน เราจะมาบอกรางวัลที่1กันเลยนะ รางวัลที่1จะได้3คนนะฮะ รางวัลที่2จะได้2คน รางวัลที่3จะได้2คน ซึ่งมันก็ครบ7พอดีกันเลยนะ คือทุกคนอะได้รางวัล อุ้ยยิดก็แล้วก็ทุกคนก็จะได้3รางวัลเลยนะ เมื่อกี้หน้าจอดับมันก็เลยหยุดทำงานไปด้วยเลยแหละ นะ ทุกคนได้รางวัลหมดเลยนะ แต่ เราจะมาลุ้นกันว่าใครจะได้นะ
เดี๋ยว3 บวก 2ได้5แล้ว1
ไม่ใช่
ฮะ
รางวัลที่1ได้3รางวัลที่2ก็ได้2รางวัลที่3ก็ได้2
ฮะอ่ะนั่นแหละเดี๋ยว อันที่1ได้3อ๋อ
ก็ครบ7คนพอดีไงแล้วก็จะมาเริ่มสุ่มผู้โชคดีนะ เริ่มจากรางวัลที่3กันเลย แล้วค่อยไปรางวัลที่1นะ เราจะมาดูว่าเราโซนเขาจะได้รางวัลที่เท่าไหร่กัน
หอม หอมผ้าห่ม
นี่ก็เป็นนะ รายชื่อนะฮะ คนแรกดาร์โซน MCH Gaming
โอ้ดม ผ้าห่มเนี่ยกูเป็นบ้าแล้ว
Naruto Patch อะไรเกมเมอร์นะผม ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วย ซักแซกแซกกี้เกมเมอร์ชาแนลคุโรกิเกมเมอร์ทีวีแล้วก็ GTA V Thailand Gamer นะ
จะ
โอเคฮะ แล้วก็จะมาเริ่มมาเลยรางวัลที่3นะ คนแรก 1 2 3อ่ะคุณเติ้ลกด
เดนเดน เทนเดนเดนเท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 น
เต้นเต้น ได้รับ skin ภาพ PNG ครับ เย้ นะฮะผม เราจะมาดูคนที่2ที่ได้รางวัลที่3กันเลยนะ คุณเติ้ลกด
ร้องไห้เลย
โอ้ย
ตู้ นารุโตะ
อ๋อ ก็คนที่ได้เนี่ยก็มาติดต่อทางไลน์ผมนะ มารายงานตัวด้วยนะครับผม
ต่อไปนี่ก็คือนารุโตะเลย
รางวัลต่อไปก็รางวัลที่2นะฮะ โอเค2คนนะฮะ อ่ะ
อันนี้นารุโตะแล้วใช่ไหม จำไว้ด้วย
ไม่ต้องจำหรอก มันจะสุ่มไม่เหมือนกัน คนที่ได้โปรไฟล์กับ intro นะฮะ ได้ดาร์กโซนนะฮะ เย้ มาคนที่2กันเลย
กดมั่งนี่
โอเคฮะ ซักกี้ แซกกี้เกมเมอร์ชแนลนะฮะ ก็ได้ intro บวกโปรไฟล์ไปเลย เย้ มารางวัลที่1กันแล้วฮะ3คนสุดท้ายนะดูดิ เอ๊ะใช่เปล่าวะ3คนนะดูดิจะได้ใคร
ดิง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 ทีเดียวว่าเช
MCH Gaming นะครับผม
ไปเลย ดมผ้าห่มตัวเอง
คุโรกิเกมเมอร์ทีวี
ไอเด็กปัญญาอ่อน
คนสุดท้ายใครครับ GTAV Thailand Gamer
โอ้โหรับไป2 ชิ้นเลยเอาไป
ได้3คนเมื่อกี้ก็ได้โปรไฟล์ปก channel แล้วก็ intro นะครับผม โอเค
อะไรเนี่ย
ก็สำหรับวันนี้นะใครชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe นะฮะ
ใค
ก็มาติดต่อ
รที่ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะฮะไว้วัน
ได้ทุกคน
จริงเหรอไอ้นี่เดี๋ยว
ได้ทุกคน
GTA เขาได้สองครั้งแล้วนะ
ได้ครั้งเดียว
สองครั้ง
ครั้งเดียว
ครั้งเดียวอะก็ไม่ได้รู้ดิ
ไปดูใหม่ คือ7คนแล้วก็ถ้ารวมรางวัลทุกอันเนี่ยก็จะได้7พอดีก็ได้ทุกคนไง
ผมนี่ดมผ้าห่มเลยอ๋อหอมจริงๆ
แล้วโซนก็โชคดีจึงได้รางวัลที่3ได้ภาพสกิน PNG โอ้ย ก็สำหรับนี้นะใครชอบอย่าลืมกดไลค์นะฮะ subscribe เป็นกำลังใจให้ผมนะอาจจะมีกิจกรรมอื่นนะฮะที่จะมาเร็วๆนี้นะสำหรับคนที่ได้รางวัลที่3เนี่ยก็มาร่วมกิจกรรมใหม่ก็ได้นะฮะ
หอมจริงๆ
ก็สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายฮะ
อ๋อ
บอก
หอมวันนี้ผมกินมาก